ฮัลโหล ไม่มีมือทำท่า <laughs> สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในรายการใจอาสาทางช่องใจอาสาและร้อยแปดแชร์ และรายการคนบ้าหมาบองด้วยนะครับ ทางช่องคนบ้าหมาบองนะ ก็วันนี้เป็นคลิปเก่าๆนะครับ เออเป็นคอนเทนต์ซ้ำๆนะ แต่ว่าเราก็อยากที่จะนำเสนอเพื่อให้เป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายอย่างมากเลยนะครับ ให้กับคนที่กำลังจะเลี้ยงหมา แต่ไม่พร้อมนะ ให้กับคนที่เอ่อมีกำลังทรัพย์เหลือๆ อยากทำทานกับหมากับแมวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จรจัดหรือว่าด้อยโอกาสนะอาจจะมีเจ้าของแต่ว่าเจ้าของเขาไม่สามารถดูแลได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยรวมทั้งที่ไม่มีเจ้าของเลย เอาจริงๆก็มีแหละ <laughs> ก็คือพระเนาะที่แบบอยู่ในวัดอะไรเงี้ยนะครับ <laughs> แล้วก็รักโลกด้วยอะไรอย่างงี้ เออ คือหลายอย่างอะ <laughs> นั่นแหละนะครับ เราก็เลยเออตัดสินใจทำซ้ำแล้วกันสำหรับคอนเทนต์นี้นั่นก็คือนำยาเห็บนะครับ และอะไรนะ ยาเห็บและขี้เรื้อนมาให้น้องหมาที่วัดกินนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันพระทุกวันพระเรามาทำบุญถ้าไม่ติดอะไรนะครับ ก็สังเกตเห็นว่าผิวหนังของน้องเนี่ย เริ่มมีปัญหาแล้ว แต่ว่าเห็บอะไม่ค่อยจะมีนะครับ เราก็เลยคิดว่า เออเอามาให้น้องกินอีกดีกว่าสำหรับยานะ แต่ไม่รู้ตอนนี้มันอยู่ที่ไหนนะฮะแซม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 เห็นบักแซมบ่ครับ เห็นหมาแซมบ่ตอนนี้ที่วัดมีหมาหลักๆแค่นี้นะครับ เหลืออยู่แค่นี้แหละ เอาจริงๆก็ค่อยๆตายไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็หลงไปบ้างอะไรบ้างนะนะตอนนี้ดีอยู่ไม่มีอะไรคือเท่าที่ดูจากสายตานะครับเอาจริงก็มีแหละมันต้องมีนิดนึงแหละโน่นไอ้แซม เห็นไหม <laughs> เดี๋ยวไปหามันกัน <coughs> ยังไม่ได้แบ่งยามาเลยนะครับ จริงๆหมาแมวเราก็เยอะนะ แต่ว่าก็กินกันไปครบแล้วนะครับ แล้วยาเนี่ยมันถ้ามันออกซิเดชันโดยออกซิเจนแล้วเนี่ยหมายถึงแบบมีการเปิดผนึกอะไรเงี้ย คุณภาพมันก็จะเริ่มเสื่อมไปเรื่อยๆ แม้ว่าเราจะพยายามซีลไว้ด้วยเทปใสแล้วก็แช่เย็นไว้อะไรอย่างงี้ก็อาจจะไม่ได้ช่วยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็ควรที่จะรีบเอามาให้ไม่ใช่ไอ้แซม <coughs> แซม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  แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือบิงโกนะครับ บิงโกนี่เป็นหมามีเจ้าของ แต่ว่า เจ้าของ อาจจะ ลืมลืมให้น้องทานยาไปนะครับ ซึ่งตอนนี้ผิวพรรณก็คือไม่ดี ไม่ใช่ตัวนี้นะที่จะให้กิน ตัวนี้ถ้าจำกันได้คือตัวที่เราเคยพาไปทำหมันแบบเสียตังค์นะครับ แล้วไปทำไกลด้วยนะ ต่างอำเภอ ไปกลับร้อยกิโล โอ้ มันอยู่ไหนก็ไม่รู้ว่ะ แซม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  โอ้ ปกติแซมมันจะอยู่กุฏิเจ้าอาวาสหรือเปล่า ไม่ใช่ กุฏิเจ้าอาวาสจะเป็นไอ้กิน ไอ้หางด้วนที่มันชอบปีนขึ้นรถเรา โอ้ เดี๋ยวขอตัวหาตามหาก่อนนะครับ ถ้าแบบ ถ่ายไปหาไปอย่างนี้มันคลิปมันจะยาวเกินความจำเป็น ครับมาแล้วครับ นี่แหละแซมตัวจริงเสียงจริง <laughs> เวลาเรามาน้องก็จะร้องแบบนี้ไม่รู้ร้องไล่หรือว่าร้องต้อนรับนะครับอ่ะเดี๋ยวมาป้อนยาน้องกันนะ เดี๋ยวจะตั้งกล้องไว้ครับ ลูกครับ โอ้ยเอายามาให้กินอ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะครับ น้องตอนนี้สภาพ เวลาดูเนี่ยเทคนิคง่ายๆก็คือดูดูย้อนย้อนสอนอ่า ทิศทิศของขน ก็คือดูไปจากฝั่งก้นนะครับ เราจะเห็นเลยว่าแบบผิวมันไม่ดี เนี่ยคือถ้าดูจากข้างหน้าจะไม่ค่อยเท่าไหร่ใช่ปะแต่ถ้าเราดูจากข้างหลังเนี่ยมันจะเห็นแบบโอ้ เยอะนะฮะอ่ะ เดี๋ยวจะเอาให้กินนะ มานี่มานี่มา ไอ้นี่ก็อยากกินด้วยละมั้งเนี่ย ดูทรงแล้วเนี่ย อย่ามากัดกันนะ เอาเดี๋ยวแบ่งสามก็ได้ ตอนนี้ยาเหลือเท่านี้นะครับ ประมาณสามส่วนสี่นะ เดี๋ยวเราจะแบ่งเป็น ครับ เดี๋ยวจะแบ่งเป็นสามส่วนแล้วกัน นะให้ตัวที่อาการหนักๆกินเยอะหน่อย แซมนี้กินง่ายไหมวะจำไม่ได้ ยาที่ให้ก็เป็นตัวเดิมนะครับ ตัวเดิมตัวเดียว ไม่เคยเปลี่ยน <laughs> มันไม่กิน สปอนเซอร์ก็ไม่เข้าสักที ขอเป็นสปอนเซอร์แบบเป็นคนใจบุญก็ได้นะครับ เป็นตัวกลางอีกทีหนึ่งอ่ะ อ่า อาจจะไม่ใช่แบบจากบาเวกโตหรือผู้นำเข้าบราเวคโตโดยตรงอะไรเงี้ย ซึ่งมัน เป็นไปได้ยากมากยิ่งคอนเทนต์แบบ <laughs> production แบบ low cost แบบเราเนี่ยเขาไม่เข้าแน่ๆนะครับ เดี๋ยวให้ตัวนี้กินด้วย สงสาร นะครับ ขอให้เน็ตได้บุญเยอะๆเนาะลูกเนาะ กินไหม กินก็กินให้มันดีๆน่ะ ถ้ามันคาบเรากลัวมันเอาไปคายทิ้งเราขออนุญาตป้อนนะครับ ยัดใส่คอลึกๆ โอเค อ่า ขอให้สุขภาพดีนะครับ ขอให้สุขภาพดีแล้วเนี่ยก็ได้บุญนะ เอานี้เป็นรูปปกนะครับ อืม รักหมามาก ขอให้ได้บุญนะคะ โอเค ไปแล้ว อีกตัวหนึ่งคือบิงโกนะครับ เป็นหมาที่อยู่ข้างบ้าน ซึ่งเราสาบานว่าจะเอาไปให้จริงๆนะ แต่ว่าคงไม่ได้ถ่ายใส่ในคลิปให้ดูนะฮะ แต่ว่าจะเอาไปให้จริงๆ <laughs> เพราะมันจะยาวเกินไปนะ แล้วมันก็อยู่นอกเขตวัดแล้วด้วยนะครับ เป็นหมาที่มีเจ้าของอย่างที่บอกนะ อ่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ รบกวนพระ รบกวนความสงบของวัดมานานมากแล้วนะ ลากันไปก่อนนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเหมือนเดิม ถ้าชอบ อย่าลืมกดไลค์นะฮะ ใช่กดแชร์ แชร์ subscribe ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อนนะครับ ติดต่อโดเนทมาได้นะครับ ไม่ ไม่หักค่าใช้จ่าย ใดๆทั้งนั้นนะ สำหรับท่านที่ อยากจะทำบุญนะครับ โดยแต่ว่าไม่มีเวลา ต้องการให้เราเป็นสะพานบุญอะไรแบบนี้นะครับ ก็ขอบคุณไว้นะล่วงหน้า <laughs> ขอบพระคุณไว้ณที่นี้ ขอบพระคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้ด้วย โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ โอ้ยจริงจังเลย เอาเลีย เลียให้มันหมดเกลี้ยงๆเลย เดี๋ยวเร็ว